สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่าโดน FC ของคุณพอพอฟาดเดือดเลยนะครับ เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หมอลำสาวฟาดเดือด บอสบิ๊ก อวดรวยแต่ไม่กล้าทำสิ่งนี้ ลั่น รวยจริงจะหากินกับลูกทำไม ป๊าด พี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทางคุณพอพอนะครับ เพิ่นได้มีประเด็นเรื่องดราม่านะครับ ที่เปิดรับบริจาคนั่นแหละครับ แล้วก็ใส่เป็นบัญชีชื่อเจ้าของแม่นบ่ครับพี่น้อง ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับ FC ของทางหมอลำสาว FC ของคุณพอพอฟาดกลับนะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ บอสบิ๊กอยู่ดีๆนี่โดนโยงเนี่ยพี่น้อง โดนโยงโดนด่านะครับ เพราะว่าทางคุณป้านะครับ ป้าหนิงแล้วกันพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศ ได้มีการออกมาแชร์โพสต์นะครับ ของเพจเพจหนึ่งนะครับ ที่ได้มีการตั้งคำถามกับทางบอสบิ๊กไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อเพจนะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า อินฟลูนะครับ อินฟลูดัง คนอื่นๆ เวลาประเทศเดือดร้อน เขาบริจาคช่วยชาติ ช่วยคนเดือดร้อน ไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บริจาคอีหยังสักครั้งเลย รวยกว่าใครด้วยนะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ อันนี้เป็นการโพสต์นะครับของทางเพจนี้นะครับ จริงๆอ่ะบอสบิ๊กเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นอยู่แล้วพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทาง FC นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น FC ของคุณพอพอนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์นะครับ ค่อนข้างหลายเลยพี่น้อง เรียกได้ว่าบอสบิ๊กนี่โดนฟาดเดือด โดนด่ายับเลยนะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นบอกว่า อวดมีงานเข้ามา 200 งาน แล้วไม่เห็นจะมีน้ำใจอะไรเลย สู้วงงานน้อยไม่ได้นะ ไม่เห็นเคยอวดเลยว่าน้อยหรือมาก ส่วนงานเยอะมาก แต่พร่ำว่ารวยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ถ้ารวยจริงจะเอาลูกมาหากินเหรอคะ นะครับ กระแสว่าถ้ารวยแท้สิหากินกับลูกบ่ สิเอาลูกมาหากินบ่ ประมาณนี้พี่น้อง ท่านต่อมาบอกว่า พอพอเขาทำตลอด นางใจบุญ ช่วยทุกคน ที่ติดตามนางมาตั้งแต่ 10 ปีคืนหลังนะครับ ช่วยทุกคนตลอดเลยนะครับ พอพอนี่ใจดีนะครับ ใจบุญมากนะครับ อันนี้ก็ความคิดเห็นของ FC นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายเพิ่นบอกว่า มีแต่อวดรวย และก็ชอบเอาลูกมาอ้าง เก็บไว้ให้ลูกนะครับ ทำเพื่อตัวเองล้วนๆ แต่ก็เอาลูกมาอ้างตลอดนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ มองว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือบ่ไปบริจาคซอยเขาล่ะ มีแต่อวดร่ำอวดรวย ก็บ่บริจาคจักเทื่อประมาณนี้พี่น้อง แต่จริงๆ เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ เอาตรงๆ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า FC นะครับ หลังจากที่ฝั่งเจ้าของมีดราม่าก็โยนนะครับ โยงมานะครับ ผลสุดท้ายมาจบที่บอสบิ๊ก มาแซะมาด่าบอสบิ๊กคือเก่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าทางบอสบิ๊กแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิก จั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นสิประกาศออกมาตอนใดแค่นั้น ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ